สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากน้องนนท์ค่ะ นายชนทัน สินรัชตานันท์นะคะ ซึ่งน้องนนท์นะคะเป็นผู้ใช้ประสาทหูเทียมที่เริ่มผ่าตัดตั้งแต่อายุ ห้า ขวบค่ะ โดยที่น้องนนท์นะคะผ่าตัดสองข้างโดยแต่ละข้างห่างกันเป็นระยะเวลา สี่ เดือนค่ะ น้องนนท์สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ และประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะคะ ที่ผลการเรียนยอดเยี่ยมเลย แล้วก็เรื่องกิจกรรมที่โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องนนท์จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังกันค่ะ ค่ะ น้องนนท์คะ ปัจจุบันเนี่ยใช้เครื่องประสาทหูเทียมมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ผมผ่าตั้งแต่ห้าขวบใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมอายุสิบหกแล้วครับ ก็อายุจากการเป็นผู้ใช้งานก็ประมาณสิบเอ็ดปีแล้วครับ
อ๋อ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่านานเลยทีเดียวค่ะ ยังจำเหตุการณ์ในวันที่เราผ่าตัดได้ไหมคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างก่อนที่เราจะผ่าตัด
ก็ ตอนเข้าห้องผ่าตัดผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ถูก ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มันไม่เชิงว่ากลัวครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเจออะไรอีกข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกอะครับ รู้สึกแบบโอ้สับสนมากแบบก่อนเข้าก็คือมีพยาบาลเขาเอายามาให้แล้วผมก็กินแล้วก็ผมแบบรู้สึกแบบง่วง รู้สึกไม่มีแรงเหมือนแบบทำแค่แค่ลืมตาเฉยๆ
อ๋อค่ะ
คือน่าจะเป็นฤทธิ์จากยาแหละครับ
ค่ะ ก็คือน่าจะเป็นยาที่ทำให้เกิดคลายกังวลแล้วก็หลับไป ค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราผ่าสองข้างแล้วเนี่ย เราเอ่อ รู้สึกว่าการใช้งานพร้อมกันสองข้างนี่ดีไหม
ก็ดีนะครับ ผมสามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้
อืม
ก็เอ่อ คือปกติก็คือเวลาเราข้ามถนนเราจะได้ยินเสียงรถใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะฟังเสียงรถเป็นหลักว่าแบบมันจะมีรถมาจากทางไหนบ้าง ถ้าถ้าสมมติในกรณีที่เราไม่เห็นรถแต่เราจะได้ยินเสียงรถแทน
อืม
ก็คือถ้าเราใส่สองข้างเราก็จะอาจจะได้ยินว่าแบบเอ้ยรถจะมาทางขวาหรือรถจะมาทางซ้าย
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะกะได้ว่าเรา มันจะมาทางไหนแล้วก็คอยระวังทางนั้นก่อน
เอ่อ การใช้โทรศัพท์มือถือหรือการดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ฟังเสียงผ่านลำโพงเป็นปัญหาไหมคะ
ก็ไม่เป็นนะครับ ก็ ผมก็ ฟังเสียงได้ เอาจริงผมแยกซ้ายขวาได้ ก็ตอนแรกผมนึกว่าผมแยกไม่ได้ พอผมลองมาฝึกดูก็คือ เอาผมก็ฝึกแยกฟังซ้ายขวา ซ้ายขวาได้ ก็ทำให้แบบเออ ก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไร การฟังผ่านลำโพงก็ไม่ได้มีปัญหา ก็รู้สึกว่าเหมือนคนปกติดี จริงๆ เอาจริงผมก็ฟังผ่านหูฟังได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็น
อืม หมายถึง headphone อย่างนี้ไหมคะ
แหล่งกำเนิดเสียง ครับผมเฮดโฟน
อืม
แบบหูฟังแบบหัวเล็กก็ได้นะ ก็แต่ลำบากนิดหน่อยแต่ว่า ฟังได้ครับ
สามารถทำได้ อืม ค่ะ แล้วอย่างการเล่นดนตรีล่ะคะ เพราะว่าน้องนนท์เนี่ยมีการฝึกเล่นดนตรีตั้งแต่วัยเด็กเลย อ่า แล้วก็เห็นว่ามีเล่นเครื่องดนตรีหลายชิ้นด้วยมีอะไรบ้างคะ
เครื่องแรกที่ผมเล่นก็คือเปียโนครับ
อืม
แล้วก็เครื่องที่สองก็คือ กลอง
อืม
แล้วก็หลัง ๆ มาก็จะเป็นกีตาร์ อ้อ ก่อนกีตาร์ก็จะมีเบส
อืม
ที่ฝึกอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เลิก แล้วก็มี มีกีตาร์ครับ
ค่ะ โอ้นี่ก็เล่นครบวงแล้วนะคะ เป็นนักร้องบ้างไหมคะ
ไม่เป็นไร <chuckles>
<laughs> ไม่ไม่ชอบแนวร้องเนอะแนวชอบเล่นดนตรีมากกว่าอ่ะ
แต่ แต่ก็เข้าห้อง เวลาอาบน้ำก็ร้องเพลง <chuckles>
ร้องคนเดียวได้อ่ะแต่ไม่ชอบร้องบนเวที
ใช่ครับ
อ่า <laughs> นอกจากกิจกรรมการเล่นดนตรีแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมแบบอื่นด้วยนะ เช่นเป็นพิธีกร
ครับผมตอนนั้นผมเป็นพิธีกร
อ่า
ก็ ก็คือสมัครไปเพราะว่าอยากเป็น ตอนนั้นเหมือนแบบช่วงหาตัวเองเลยครับว่าแบบ เฮ้ย ชอบอันนี้หรือเปล่า ชอบแบบไปอยู่กับคนเยอะ ๆ หรือชอบแบบงานเบื้องหลังมากกว่า ตอนนั้นเป็นพิธีกรก็รู้สึกว่าโอเคนะ เราก็ทำมันมาได้ดี แล้วก็ตอนที่เป็นพิธีกรผมฝืนแบบฝืนธรรมชาติตัวเองหลายอย่าง อย่างเช่นการพูดนะครับ ตอนนั้นผมสำเนียงอังกฤษก็ อังกฤษก็จะเป็นแบบคนไทยพูดอะครับ
งูปลาปลา
<chuckles>
อือหือ
ก็คือผมก็ต้องปรับหลายอย่าง ปรับเรื่องเสียงเวลาพูดผมต้องพูดให้ปาก อ้าปากกว้างขึ้น เพราะว่า เอ่อ ไม่งั้นผมก็จะฟังไม่รู้เรื่อง
อือหือ
แล้วผม บางทีผมก็ต้องปรับลิ้นตัวเองแบบให้พูดแบบคำหนึ่ง คำ คำบางคำได้ชัดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเพื่อให้เป็นสำเนียงที่เป็นเจ้าของภาษามากขึ้นว่างั้นเถอะ อย่างนี้ใช่ไหมอืม
ให้ ให้มันฟัง ดู น่าฟังมากขึ้นมากกว่าครับ
อืมแสดงว่าที่พูดเป็นภาษาอังกฤษเราเป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืมไม่ใช่พิธีกรธรรมดานะคะ อยากค้นหาตัวเองด้วยการไปสมัครเป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษอ่ะทีนี้เราขอย้อนกลับไปวัยเด็กนิดนึง
ครับ
ตอนที่น้องนนท์เข้ามาผ่าตัดและเริ่มใช้เครื่องเนี่ยตอนนั้นน้องนนท์เนี่ยอยู่อนุบาลสาม
ครับ
ซึ่งถือว่าก็เป็นเด็กวัยเรียนรู้แหละอ่าทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยน้องก็อยู่ในโรงเรียนแล้วพอเรามีเครื่องใหม่ๆมีเหมือนมีของเล่นใหม่ชิ้นหนึ่งอ่ะแปะอยู่แน่นอนว่าคนก็จะเริ่มสนใจว่าอุปกรณ์เนี้ยคืออะไรณตอนนั้นน้องนนท์เล่าให้เพื่อนฟังไหมหรือบอกใครๆยังไงบ้าง
เออ เออ จริง ๆ พ่อแม่ผมบอกครู แล้วผมก็มีส่วนหนึ่งที่ผมบอกเพื่อนว่าแบบมันคือเครื่องอันนี้ เอาไว้ทำอย่างนี้ เราก็ต้องบอกตามตรงไปเลยว่ามัน มันคือเครื่องที่แบบทำให้ ที่จำ จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเรา ก็คือมัน มันแค่ไม่ใช่ของเล่น อะไรอย่างงี้ครับ
ค่ะก็คือสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะคือถ้าน้องๆที่ใช้เครื่องประสาทหูเทียมอยู่แล้วไปโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือตัวน้องเองก็ควรจะมีความรู้ต่ออุปกรณ์ที่ตัวเองใช้งานด้วยเพื่อที่จะสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆในชั้นเรียนหรือคุณครูนะคะเพื่อให้ช่วยดูแลกันซึ่งเป็นที่เอ่อเรียกว่าน่าชื่นชมมากเพราะว่าเด็กๆเองเขาก็มีความรับผิดชอบแล้วเขากลับรู้สึกว่าเออมันเป็นหน้าที่ที่พวกเขาต้องร่วมกันทำค่ะในด้านของผลการเรียนของน้องนนท์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งแน่นอนแหละว่าส่วนหนึ่งก็คือมาจากความตั้งใจของเราด้วยแต่ก็อยากทราบว่าการใช้เครื่องประสาทหูเทียมในชั้นเรียนเนี่ยเป็นอุปสรรคกับเราไหมเราสามารถฟังคุณครูรู้เรื่องไหมฟังทันหรือเปล่า
เออ ครับ ก็ผม เออ ผมต้องยอมรับว่าผม เอ่อ ผลการเรียนในช่วง ม.ต้น ผมไม่ได้ดี ผมเพิ่งมาดีตอน ม.ปลายนี่เองนะครับ คือจริง ๆ แล้วทุกอย่างมันก็เกิดจากการฝึกอะครับ ก็คือถ้าเรายิ่งฟังเราก็จะยิ่งรู้เรื่อง เราก็จะแบบแยกออกว่าเขาพูดว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าการฟังครูรู้เรื่องไหมคือมันยังไงมันก็ต้องรู้เรื่องอะครับเพราะว่าแค่ต้องโฟกัสกับมันแค่เราต้องมีสมาธินิดหนึ่งในการฟังเพราะว่าไม่ยิ่งผมเป็นคนที่ค่อนข้างว่องไวง่ายก็เลยแบบต้องใช้สมาธิเข้าไปอีก
<chuckles> คือจริงๆการที่เราจะฟังคุณครูในห้องเรียนได้ตลอดเวลาสำหรับเด็กก็คงน่าจะเป็นเรื่องยากพอสมควรนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อของน้องนนท์เองเนี่ยเนื่องจากเป็นโรงเรียนทางเลือกเนาะโรงเรียนทางเลือกเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเลือกวิชาที่ตัวเองสนใจนะคะว่าเอ่อวิชาเลือกต่างๆเราสามารถเลือกได้ว่าเราสนใจวิชาไหนบ้าง ซึ่งน้องนนท์เองนะคะที่โรงเรียนเนี่ยจะมีให้เลือกวิชาเลือกเป็นภาษาด้วยนะคะหรือเอ่อวิชาที่เองสนใจ
ครับ
น้องนนท์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่ามีวิชาอะไรบ้างที่น้องนนท์เลือก
ก็คือผมเลือกเป็นแผนของภาษาแต่ว่าจริงๆเราสามารถลงวิชาอื่นได้ตามที่สนใจเลยก็คือผมลงเป็นภาษาสองตัวภาษาญี่ปุ่นสองตัวแล้วก็ลงลงเป็น seminar หรือว่าสัมสัมมนาวิชาสัมมนาอีกตัวหนึ่งครับส่วนอีกคาบผมปล่อยปล่อยว่างไว้แบบทำอย่างอื่นหรือพัฒนาตัวเองครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้อย่างเวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยน้องน้องนนท์ฟังคุณครูยังไง คือเขามีวิธีการสอนภาษาญี่ปุ่นยังไง
คือต้อง ครูคนเก่าผมเขาพูดค่อนข้างชัด ผมก็เลยแบบโชคดีหน่อยที่แบบมีครูที่พูดชัดแล้วก็
อืม
เออวิธีฝึกคือมันมันฝึกง่ายๆอะครับคือผมก็เปิดเทปฟังหาคลิปจากใน YouTube มาฝึกฟัง
อืม
หรือไม่ก็ดูซีรีส์หรือดูการ์ตูนที่เป็นภาษาของภาษานั้นๆก็คือแบบมันจะฟังง่ายหน่อยแล้วมันก็จะได้ยินค่อนข้างชัดถ้าเป็นถ้าเป็นการ์ตูนนะครับ
อืม อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มมองถึงอนาคตแล้วว่า เรามีการวางแผนอนาคตเราไว้ยังไงบ้างเลยอยากจะสอบเข้าสาขาวิชาไหน
อ๋อครับผมก็ที่ผมดูไว้มีสามอย่าง เอาอันดับหนึ่งเลยของผมก็คือบริหารธุรกิจเพื่อสังคมของมศวครับ Social Enterprise หรือธุรกิจเพื่อสังคมเราก็คือจะเป็นการนำกำไรคืนสู่สังคมหรืออาจจะไม่ใช่กำไรก็ได้อาจจะเป็นแบบว่าเราทำอันนี้เพื่อสังคมแล้วเราได้ตังค์ อะไรอย่างนี้ครับ
อืมอืม
เอออีกคณะหนึ่งจะไม่ได้ต่างกับอันแรกก็คือจะเป็นบริหารธุรกิจแต่ว่าจะเป็นของ ที เอ็น ไอ หรือว่าเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับก็คือจะเป็นธุรกิจที่เรียนญี่ปุ่นด้วยเรียน แล้วก็เรียนธุรกิจไปด้วยครับก็
อืม
มหาลัยนี้ก็จะเปิดโอกาสให้แบบคนที่สนใจภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อยากไปทำงานที่ญี่ปุ่นหรืออยากเรียนต่อที่ญี่ปุ่นเพราะที่นั่นก็จะมีทุนมีมีบริษัทญี่ปุ่นมาจับจองตัวอะไรอย่างนี้ครับอันสุดท้ายพวกอักษรศาสตร์ครับอักษรศาสตร์หรือมนุษยศาสตร์ภาคภาษาญี่ปุ่นครับ
อืม อืม อืม
ก็จะมีของสองที่ก็คือมศวกับจุฬา ที่ผมสนใจแต่ว่าจะเป็นอันดับสามเพราะว่ายังไม่ได้มี passion แรงกับมันแบบขนาดแบบต้องอยู่กับมันทุกวันหรือว่าแบบอยู่กับมันจน <laughs> จนแบบอย่างเงี้ยครับแบบ
ทำอาชีพนั้นไปอีกยาวนานเลยอย่างนั้นอืมค่ะก็
ครับผม
ที่เราคุยกันมาเนี่ยเราจะเห็นตลอดว่าน้องนนท์จะบอกผมไม่ได้เก่ง ผมไม่ได้ตรงนี้เยอะ บางทีก็ฟังไม่ทันบ้างอะไรบ้าง แต่ทุกอย่างที่เราเห็นมาตลอดสตอรี่ที่เราวางกันมานะคะ คือน้องเนี่ย เอ่อ มีการวางแผนชีวิต มีความชอบ มีความสนใจที่น้องมุ่งมั่นมาตั้งแต่ต้น น้องชอบภาษา น้องก็เรียนสายภาษา น้องเรียนวิชาเลือกด้านภาษามา และน้องก็มีการวางแผนอนาคตที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่สามารถที่จะดึงเอาจุดเด่นหรือศักยภาพของตัวเองออกมาใช้งานให้ได้ประโยชน์ ซึ่งจะเห็นว่าการที่น้องผ่าตัดประสาทหูเทียมเนี่ยไม่ได้สร้างเงื่อนไขหรือกรอบอะไรเลยที่ทำให้น้องไม่สามารถที่จะคิดหรือหวังหรือเอ่อมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าเอ่อน้องก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้อย่างดีเลยว่าเราไม่มีเงื่อนไข เราไม่มีข้อจำกัด แล้วเรื่องภาษาก็ไม่ใช่ขีดจำกัดของเราเช่นกัน เราสามารถเรียนกี่ภาษาก็ได้ เราสามารถที่จะเอ่อฟังโฟกัส ต่อให้มีเสียงรบกวนเยอะเราก็โฟกัสได้ ต่อให้เราฟังครูเจ้าของภาษาที่เราไม่คุ้นเคย เราก็ตั้งใจฟังจนเราเรียนรู้ได้เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความสามารถของตัวน้องเอง ความตั้งใจของตัวน้องเองด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือคุณภาพเสียงนะคะของ เมดเอล ที่ทำให้น้องสามารถที่จะรับฟังเสียงที่ได้เอ่อคุณภาพเสียงสูงสุดนะ ทำให้น้องสามารถที่จะฟังแล้วก็จับใจความเข้าใจได้เป็นอย่างดี ไม่มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นภาษาพูด เสียงดนตรีนะคะ หรือว่าภาษาอื่นๆค่ะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ ทีนี้อยากจะให้น้องฝากถึงเพื่อนๆที่อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่อาจจะตัดสินใจอยู่ หรือว่าเพื่อนเด็กๆวัยเรียนที่อาจจะประสบปัญหาเรื่องของเอ่อการได้ยินเนาะ หรืออาจจะอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจการเข้ารับการผ่าตัด อยากจะให้น้องนนท์ให้กำลังใจหรือให้ข้อแนะนำกับเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
คือพ่อผมสอนไว้ว่าต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากันก็ใช่ครับ ก็คือคนเรามันจะเกิดมา อาจจะไม่ครบสามสิบสอง อาจจะเกิดมาก็แบบไม่ มีอะไรขาดหายไป คือขนาดคนครบสามสิบสองเขาบางคนเขาก็ยังแบบมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป คือมันมันก็ มันก็แบบเราก็ถ้าเราขาดหายตรงไหนเราก็แค่ต้องเติมเต็มตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ต้องพยายามกับมันในแบบของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ดีมากๆเลยนะคะ คือเป็นเราในแบบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งเอ่อในขณะที่เรามีส่วนที่ขาดไป แต่เราก็จะมีสิ่งอื่นมาเติมเต็ม เป็นพรสวรรค์อย่างอื่น หรือแม้แต่พรแสวงที่เราก็สร้างเองได้ด้วยเช่นกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนนท์มากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ